สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวดีๆ เช่นเคยนะคะ กับเรื่องทีมโฆษกแถลงชัดไขทุกประเด็นร้อน วันนี้ท่านโฆษกจะแถลงข่าวเรื่องอะไรบ้าง มาติดตามรับชมกันได้เลย ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
การแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาล วันนี้ดิฉันรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ แต่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องที่คึกโครมกันช่วงสองวันที่ผ่านมา
อืม
เป็นข่าวดีทั้งของคนไทยแล้วก็พี่น้องชาวซาอุดิอาระเบีย สืบเนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีไปเยือนประเทศซาอุอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของท่านมกุฎราชกุมาร เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมาน บินอับดุลอาซิสอัลซาอุด ดังนั้นรายการของเราก็จะต้องมีแขกรับเชิญค่ะ ซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ร่วมเดินทางไปกับคณะของท่านนายกรัฐมนตรี วันนี้ดิฉันได้เชิญพี่ณัฐนะคะ ณัฐริยาทวีวงศ์ที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการค่ะ สวัสดีค่ะพี่ณัฐ
สวัสดีค่ะ ได้เจอกันสักทีนะคะ
ค่ะ
ที่ได้เจอกันนี่เพราะว่าเรามีประวัติศาสตร์หน้าใหม่แล้วสำหรับพี่น้องคนไทยและชาวซาอุทั้งหลายที่รอคอยกันมากว่า
ค่ะ
สามสิบ ปี เดี๋ยวให้ท่านรองการลองมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงมีวันนี้
ศักราชหน้าใหม่ของประเทศไทยและซาอุดิอาระเบียครั้งนี้เป็นการฟื้นความสัมพันธ์นะคะที่ห่างหายหรือที่เราพูดในทางการทูตว่าอยู่ในระดับไม่ปกติในช่วงเวลา สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาวซาอุดิอาระเบียในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่จากนี้ไปค่ะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นระหว่างสองประเทศ แต่เรื่องดีๆเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะคะ เป็นความตั้งใจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่ต้องการที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แล้วก็พี่ณัฐคะอยากจะต้องเรียนให้ทราบว่าท่านนายกได้ไปพบปะพูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศบาเรน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียในที่ประชุมกรอบความร่วมมือ
อืม เอ ซีดี
เอเชียหรือว่า เอ ซี ดี ในช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
และทางท่านนายกของบาเรนเองก็เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนอยากให้ไทยและซาอุได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ ค่ะถูกต้อง
จากนั้นมาเนี่ยท่านนายกก็ได้พบกับมกุฎราชกุมารอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ในฐานะที่มกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดนี้ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีของซาอุดิอาระเบียในที่ประชุม จี ยี่สิบ ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องความสัมพันธ์นี้ และหลังจากนั้นท่านรัฐมนตรีดอนรองนายกนะคะ
อืม
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสานต่อในเรื่องนี้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นก็ ดำเนินการเรื่อยมาพูดคุยกันจนมาถึงวันนี้วันที่ทั้งสองประเทศได้ตกลงกันว่า
กัน ค่ะ
เราจะขับเคลื่อนสิ่งดีๆนะคะของทั้งสองประเทศเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจแล้วก็ประโยชน์ของคนทั้งสองประเทศค่ะ
ใช่ค่ะในฐานะที่ตัวเองเนี่ยได้ไป ก่อนที่ท่านนายกจะไปเยือนเนี่ยเราได้เป็นคณะล่วงหน้าไปดูว่าเขาเตรียมการต้อนรับนายกของเรายังไงบ้างเลยก็เลยมีอยากมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะมาเล่าให้ฟัง สถานที่ที่ท่านนายกไปที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะคะจะมีหลักๆสามที่ก็คือหนึ่งที่สนามบินเขาเรียกว่า Royal Terminal ที่นั่นน่ะไม่ต้องพูดถึงเลยสวยอลังการเขาก็ท่านก็จัดรับนายกโดยใช้ Terminal ที่ปูพรมสีม่วง ที่เป็นที่กำลังฮอตในโซเชียลทั้งหลายว่าทำไมถึงเป็นสีม่วงปูตั้งแต่สนามบินมาเลยดังภาพที่ท่าน ทั้งหลายได้เห็นนะคะเราก็เลยได้สอบถามทางเจ้าหน้าที่ทางซาอุเนี่ยว่า ทำไมถึงเป็นสีม่วงแล้วทำไมมันดูไม่ใหม่เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเป็นสีแดงเพิ่งจะเปลี่ยนมาเป็นสีม่วงเจ้าชายมงกุฎราชกุมารเนี่ยท่านท่านก็เห็นว่าตอนนี้เป็นช่วงที่
อืม
ดอกไม้กลางทะเลทรายดอกสีม่วงเนี่ยกำลังผลิบานเพราะว่ามันมีฝนเบาๆแล้วก็เป็นช่วงอากาศเย็นแล้วท่านก็เป็นสีที่ท่านโปรดท่านก็เลยเปลี่ยนพรมทั้งหมดจากสีแดงเนี่ยมาเป็นสีม่วง ทั้งที่ ที่สนามบินที่ Royal Court จุดที่ท่านนายกไปไปเข้าเฝ้าอะนะคะแล้วก็รวมถึงที่อื่นๆที่ท่านนายกจะไปเยือนก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงเป็นพรมสีม่วงซึ่งท่านนายกเราเองเนี่ยค่ะก็ทำการบ้านมาดีนะคะ
อืม
ท่านก็ทางคณะก็สวมเนคไทสีม่วงซึ่งเป็นที่ชื่นชมของทางซาอุมากๆเลยท่านทุกคนปลาบปลื้มแล้วก็อย่าบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาหรือเอ่อไฮเลเวลระดับสูงเขาเนี่ยมีความ nice มีความที่แบบทัศนคติที่ดีกับคนไทยมากทุกอย่างที่เราขอเขาผ่อนปลนเขายินยอมเขาให้อย่างดีเลยอะเรียกว่าเพื่อให้ความสัมพันธ์เพื่อให้การเยือนครั้งนี้มันบรรลุเป้าหมาย
ค่ะ
นายกมาถึงที่ Royal Terminal เนี่ยรัฐมนตรีเกียรติยศเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์นะคะมาเป็นรัฐมนตรีเกียรติยศแล้วก็มี
ค่ะ
ผู้ว่าการเมืองริยาดเนี่ยซึ่งเป็นเชื้อสายราชวงศ์เนี่ยมาให้การต้อนรับก่อนที่ท่านนายกจะ ไปที่เขาเรียกว่า State Guest House หรือว่าเรือนรับรองของรัฐบาลเนี่ยค่ะ ท่านก็ไปพักอิริยาบถอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะเดินทางไปที่ Royal Court Royal Court เนี่ย ที่ พี่ไปดูเนี่ยมันก็เหมือนเขาเรียกว่าท้องพระโรง
ค่ะ
ในนั้นไม่ใช่ที่พักของกษัตริย์หรือมกุฎราชกุมารนะคะเป็นที่ทำงานเป็นที่พบปะซึ่งเข้าไปแล้วเนี่ยเราไปตอนที่พี่ไปดูล่วงหน้าเนี่ยเขากำลังจัดเตรียมพิธีต้อนรับหน้าอาคารซึ่งแบบ เรียกว่าอยากจะจำมาใช้เลยอ่ะ
อืม
คือเรื่องการถ่ายทอดภาพอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยกล้องนี่แบบสี่ห้าตัวใช้เครนหมดเลยแล้วก็มีการปูพรมนี่ใหม่แบบใหม่กริบแล้วก็มีการซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมเพลงชาติคือเขาไม่อยากให้มีการที่ว่าพลาดแม้แต่จุดเดียวอะค่ะมีการซ้อมเป็นคนมีการบรรเลงเพลงชาติไทยถึงหลายครั้งแล้วจะบอกว่าเรายืนฟังตรงนั้นนะที่เขาบรรเลงเพลงชาติไทยอะขนาดตอนซ้อมนะมันซึ้งมากเขาบรรเลงได้เพราะแล้วก็แบบเพราะมากๆเลยแบบแบบคนไทยเองฟังเราก็รู้สึกว่าโอ้เป็นเพลงที่แบบเขาตั้งใจบรรเลงให้เราฟัง
โห ค่ะ
จากนั้นเราก็ไปเข้าไปดูข้างในในตัวอาคาร Royal Court เนี่ยนะคะว่าห้อง holding room ห้องพักรอจะอยู่ตรงไหนซึ่งแต่ละห้องวันนั้นพี่เดินในในตัวอาคารก็หลายพันก้าวอยู่เหมือนกันก็คือทุกที่อลังการแล้วเขาก็ได้รับคำสั่งมาว่าให้จัดทุกอย่างอย่างดีที่สุดเหมือนที่เราได้เห็นในในในภาพเนี่ยนะคะจะเป็นการต้อนรับ
เป็นการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่การหารือท่านก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีให้เกียรติคนไทยอ่ะให้เกียรติท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรติคณะมีการแนะนำที่ท่านนายกเนี่ยมีอีกประเด็นหนึ่งคือ มีคนบอกว่าท่านนายกไหว้ทำไมบอกเออท่านน่ะต้องการแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทยเพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดจะ shake hand ก็ทำไม่ได้ทางเขาก็บอกว่าเออ
อืม
no shake hand ท่านนายกก็เลยบอกว่างั้นท่านไหว้ซึ่งทางนั้นเขาแบบ โอเคเลยแบบส่วนเขาก็จะใช้วิธีเอามือทาบอก ก็เลยเป็นข้อตกลงกันว่าเราจะใช้วิธีการทางไทยก็คือการไหว้ทางเขาก็จะใช้วิธีมือทาบอกก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมนายกถึงตั้งแต่สนามบินตั้งแต่โรงแรมมามาทำไมมีถึงไหว้ก็ท่านนายกเป็นตัวแทนคนไทยวัฒนธรรมไทยท่านก็ นำไปเผยแพร่ด้วย
ค่ะและภาพที่เราเห็นขณะที่ท่านนายกได้มีปฏิสันถานกับมกุฎราชกุมารแล้วเห็นธงไทยตั้งคู่กับธงของซาอุดิอาระเบียเนี่ย
ค่ะ
คาดไม่ถึงนะคะจากขนลุกนะคะเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสามสิบปีมาแล้วความสัมพันธ์มันก็ลดลงจนทำให้หลายๆเรื่องเนี่ยเสียโอกาสไปแต่ว่ามาวันนี้ธงของทั้งสองประเทศเนี่ยได้ตั้งอยู่คู่กันและธง่ไทยก็ได้โบกสะบัดในกรุงริยาดด้วยอันนี้เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เห็นพี่นัทเล่าว่าคนไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่นเขาก็น้ำตาไหลเหมือนกันใช่ไหมคะ
ขนลุกไหมคะเห็นแล้วแบบ ค่ะ ใช่ ใช อืม ใช่เจอคุณป้าคนหนึ่งดูแลเรื่องอาหารทำงานเกี่ยวกับอาหารเขาก็บอกเขาอยู่มายี่สิบกว่าปีแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็จะกลับรอคอยวันนี้มาตลอดยี่สิบปีวันที่จะได้เห็นธงไทยโบกสะบัดจะได้เห็นไทยกับซาอุเนี่ยกลับมาเป็นพันธมิตรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเขาเนี่ยเขาบอกเขาน้ำตาไหลเลยพอรู้ว่านายกจะมา
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าคนซาอุก็เช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรคะคนซาอุเนี่ยชอบประเทศไทย อยากจะมาประเทศไทยเหมือนที่เขาบอกว่าเนี่ยจะที่ท่าน รองการเดี๋ยวก็คงจะพูดถึงว่าเราจะมีเขาเตรียมตัวรับนักท่องเที่ยวชาวซาอุได้เลยค่ะบอกได้เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าจาก การไปเยือนครั้งนี้เนี่ยพอกลับมาถึงปุ๊บนะคะเราก็เห็นข่าวเลยว่าทางสายการบินซาอุดิอาระเบียสายการบินแห่งชาติเขาประกาศเลยว่าจะบินตรงมายังประเทศไทยพฤษภาคมนี้
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นผลลัพธ์จากการที่ความสัมพันธ์ยกระดับขึ้นมาสู่ระดับปกติ
อืม ใช่
และ พูดเองก็เดี๋ยวก็จะหาว่ารัฐบาลโม้นะเมื่อเช้าเมื่อเช้าอ่านข่าวนะคะจาก
อืม
หอการค้าค่ะท่านประธานสภาหอการค้าคุณสนั่นเนี่ย
<laughs> ค่ะ
บอกว่าผลจากการเยือนในครั้งนี้น่าจะนำไปสู่จำนวนนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนประเทศไทยเฉพาะชาวซาอุเนี่ยอาจจะมากถึง
ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อปีก็ได้
ถูก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางซาอุเนี่ยมีการกระซิบบอกว่าเขาเตรียมตัวจะซื้อตั๋วจองคิวกันแล้วนะคะเพราะว่ากลัวได้คิวช้า
ก็ มาได้เลยนะประเทศไทยเรามี
ค่ะประเทศ
Test and Go อยู่แล้ว
เอ่อรองการคะที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือสื่อใหญ่ของซาอุอะค่ะซึ่งเป็นสื่อชั้นนำของซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีสำนักงานอยู่ที่ดูไบอะนะคะ เขามีความสนใจการเยือนครั้งนี้มากติดตามแล้วก็ขอสัมภาษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีแบบ Exclusive ซึ่ง ถามว่าระหว่างสัมภาษณ์ พี่น้องประชาชนคงเห็นว่าเอ๊ะทำไมท่านนายกถอดแมสคือทางสำนักข่าวคุณคาลิสเนี่ยเขาก็บอกว่าขออนุญาตนายก
จบไปแล้วนะคะกับประเด็นบางส่วนที่ทีมโฆษกรัฐบาลนำมาแถลงการที่ที่เรานำมาฝากกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าเราจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลอะไรมาฝาก ขอบคุณค่ะ